Good afternoon, teacher and my lovely friend. Today we want to present member of family Jack and Martha. Group member are as follow.
Good afternoon. My name is อนงนาถ ภูมิกระแส
Good afternoon. My name is Hatthaya Sithongdee.
Good afternoon, my name is Siranya Chayasa.
And Mister ปฏิภาณ ฟองเจริญครับ
This is the family tree of Jack and Martha. Jack and Martha son and daughter name is Julia, Garrett, Tom, and Margarita. Julia married with Kaidi. They have one son and one daughter name is Gregory and Jennifer. Tom married with Gwen. They have one son and two daughters name is Patty, Mike, and Lorraine. Margarita married with Albert.
เข้าโปรแกรมโดยที่ไปที่ Start Run พิมพ์ค้นหาคำว่า ซี เอ็ม ดี แล้วกดโอเคเข้าไปค่ะ เมื่อหน้าต่างโปรแกรมเปิดขึ้นมา มันจะอยู่ที่ Drive C เราต้องทำการเปลี่ยนจาก Drive C ให้เป็น Drive D โดยการพิมพ์ D colon หลังจากนั้นเราก็จะมาอยู่ที่ Drive D เรียบร้อยค่ะ พิมพ์ md family ก็จะได้โฟลเดอร์ family พิมพ์ cd family เพื่อที่จะไปยังโฟลเดอร์ family เราก็จะได้โฟลเดอร์ family ตามภาพนะคะ ตอนนี้เราจะอยู่ในโฟลเดอร์ของ family เราต้องการสร้างโฟลเดอร์ของแจ็คแล้วก็มาธา โดยการพิมพ์ md Jack md Martha ตอนนี้เราก็จะมีโฟลเดอร์ของแจ็คและมาธาอยู่ในโฟลเดอร์ของ family พิมพ์ cd Jack เพื่อที่จะไปยังโฟลเดอร์ของแจ็ค ตอนนี้เราก็จะอยู่ในโฟลเดอร์ของแจ็ค แล้วต้องการสร้างโฟลเดอร์ของจูเลียแล้วก็กาเลตโดยการพิมพ์ md Julia md Garrett ตอนนี้เราก็จะมีโฟลเดอร์ของจูเลียและกาเลตอยู่ในโฟลเดอร์ของแจ็คค่ะ
พิมพ์ ซี ดี จูเลีย เพื่อไปยังโฟลเดอร์ของจูเลีย ตอนนี้เราจะอยู่ในโฟลเดอร์ของจูเลีย พิมพ์ md Kaidi เพื่อไปสร้างโฟลเดอร์ Kaidi ในโฟลเดอร์ของจูเลีย ตอนนี้เราจะอยู่ในโฟลเดอร์ของ Kaidi อยู่ในโฟลเดอร์ของจูเลีย พิมพ์ cd Kaidi เพื่อไปยังโฟลเดอร์ของ Kaidi ตอนนี้เราจะอยู่ในโฟลเดอร์ของ Kaidi และต้องการสร้างโฟลเดอร์ Gregory และ Jennifer โดยการพิมพ์ md Gregory พิมพ์ md Jennifer ตอนนี้เราจะมีโฟลเดอร์ Gregory และ Jennifer อยู่ในโฟลเดอร์ของ Kaidi
ตอนนี้นะคะเราต้องการที่จะสร้างโฟลเดอร์ในโฟลเดอร์ของมาทาโดยการพิมพ์ cd จุดๆเพื่อถอยโฟลเดอร์ไปหนึ่ง step พิมพ์ cd จุดๆเพื่อถอยโฟลเดอร์ไปหนึ่ง step และพิมพ์ cd จุดๆเพื่อถอยโฟลเดอร์ไปอีกหนึ่ง step ค่ะ พิมพ์ md มาทาเพื่อไปยังโฟลเดอร์ของมาทา ตอนนี้เราจะอยู่ในโฟลเดอร์ของมาทานะคะ เราต้องการสร้างโฟลเดอร์ของทอมและมาการิตาโดยการพิมพ์ md Tom md Margarita ตอนนี้ก็จะมีโฟลเดอร์ของทอมและมาการิตาอยู่ในโฟลเดอร์ของมาทาค่ะ พิมพ์ cd Tom เพื่อไปยังโฟลเดอร์ของทอม ตอนนี้เราจะอยู่ในโฟลเดอร์ของทอม และต้องการสร้างโฟลเดอร์เกวนโดยการพิมพ์ md Gwen ค่ะ ตอนนี้ก็จะมีโฟลเดอร์เกวนอยู่ในโฟลเดอร์ของทอมนะคะ พิมพ์ cd Gwen เพื่อไปยังโฟลเดอร์ของเกวน ตอนนี้เราจะอยู่ในโฟลเดอร์ของเกวนและต้องการสร้างโฟลเดอร์ของ Paddy Mike Lorraine โดยการพิมพ์ md Paddy md Mike md Lorraine ตอนนี้ก็จะมีโฟลเดอร์ของ Paddy Mike และ Lorraine อยู่ในโฟลเดอร์ของเกวนค่ะ
ตอนนี้เราต้องการที่จะไปสร้างโฟลเดอร์ในโฟลเดอร์ของ Margarita โดยการพิมพ์ cd จุดๆ เพื่อถอยโฟลเดอร์ไปหนึ่งสเต็ป พิมพ์ cd จุดๆ เพื่อถอยโฟลเดอร์ไปหนึ่งสเต็ป พิมพ์ cd Margarita เพื่อไปยังโฟลเดอร์ Margarita พิมพ์ md Albert เพื่อสร้างโฟลเดอร์ Albert ในโฟลเดอร์ Margarita ค่ะ ตอนนี้เราก็จะมีโฟลเดอร์ Albert อยู่ในโฟลเดอร์ของ Margarita ค่ะ พิมพ์ cd backslash เพื่อกลับไปยังไดรฟ์ D นี่คือแผนผังของโฟลเดอร์ Family ที่สร้างเสร็จแล้วจะได้ตามแผนผังที่แสดงไว้ตั้งแต่แรกค่ะ
That all for our presentation. Thank you for your attention. Thank you.